ข้องกับเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุครับซึ่งผู้สูงอายุและก็คนพิการในตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับให้การช่วยเหลือหลังจากที่ไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพติดต่อกันมานานกว่า 4 เดือนแล้วครับ ตัวแทนของผู้สูงอายุและคนพิการตำบลพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบกรณีไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการต่อเนื่องมาถึง นานกว่านะครับ4 เดือนด้วยกันฮะก็ทำให้ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าส่วนใหญ่มีฐานะยากจนครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้สอบถามไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธไทยสงฆ์แต่ว่าไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนถึงแนวทางการช่วยเหลือ ขณะที่นางกัลยากิจเวทินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธไทยสงฆ์ก็ระบุว่าการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล่าช้าเพราะว่าเกิดความผิดพลาดในการจัดทำข้อมูลรายชื่อผู้ได้รับเบี้ยยังชีพไม่ครบตามจำนวนทำให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพจริงทั้งผู้พิการและคนชราที่มีกว่า 900 คนได้รับสิทธิ์เพียง 400 คนเบื้องต้นได้รายงานปัญหาที่พบไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อเร่งจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมมาช่วยเหลือแล้วครับ